จับพิรุธภูมิธรรมอ้างไม่ได้สั่งย้ายจุดฝึกทหารเรือเกรงมีปัญหากับเพื่อนบ้านขณะกองทัพตอกกลับหนังคนละม้วน มีเรื่องทำให้เกิดความสับสนอีกแล้วค่ะหลังจากที่นายภูมิธรรมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ออกมาพูดถึงประเด็นของการสั่งย้ายสถานที่ฝึกของกองทัพเรือเกาะกูดแต่คำตอบคนละเรื่องกับกองทัพเรือ สืบเนื่องมาจากกรณีที่ทางด้านของนายสนธิลิ้มทองกุลนะคะได้ออกมาเปิดเผยถึงประเด็นที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะได้สั่งการให้กองทัพเรือเปลี่ยนสถานที่ฝึกลาดตระเวนซึ่งทางด้านของนายภูมิธรรมก็เปิดเผยค่ะว่าได้รับรายงานเรื่องนี้ว่ามีการไปฝึกซ้อมซึ่งความจริงแล้วก็เป็นการฝึกซ้อมเล็กๆไม่ได้เป็นการฝึกซ้อมใหญ่แต่อย่างใดแล้วก็เป็นการฝึกซ้อมตามวงรอบและการที่นายสนธิออกมาพูดเกินไปว่าผมเนี่ยไปสั่งการให้ย้ายถึงที่การฝึกขอยืนยันว่าไม่มีอะไรและสามารถสอบถามผู้บัญชาการทหารเรือนะคะผบทรเนี่ยไปถามได้เลยเพราะกองทัพเรือดำเนินการไปตามกระบวนการการฝึกก็ไม่ได้เจาะจงว่าอยู่ในเฉพาะพื้นที่ใดแต่มีการเลื่อนพื้นที่ไปทางใต้บ้างและเป็นไปตามแผนงานประจำปีของแต่ละเหล่าทัพนอกจากนี้ค่ะนายภูมิธรรมยังกล่าวต่ออีกด้วยค่ะว่าส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าตนเป็นคนสั่งการนั้นขอถามนายสนธิว่าไปเอาข้อมูลมาจากไหนเพราะไม่มีการกล่าวแบบนี้และจากการที่ได้พบกับผู้บัญชาการทหารเรือเมื่อวานนี้ทางผู้บัญชาการทหารเรือก็ยืนยันว่าไม่ได้พูดตามที่นายสนธิกล่าวอ้างจะกลายเป็นว่าผมเนี่ยไปสั่งได้ยังไงซึ่งผู้บัญชาการทหารเรือก็ยืนยันว่ารับผิดชอบเองได้และไม่ต้องให้ใครมาสั่งในเรื่องแบบนี้ส่วนที่มีการเปลี่ยนจากการฝึกไปลาดตระเวนแท่นขุดเจาะน้ำมันอ่าวไทยแทนนั้นนายภูมิธรรมย้ำค่ะว่ากองทัพเรือก็ได้ทำตามแผนอยู่แล้วแล้วก็เป็นไปตามวงรอบการฝึกไม่สามารถบิดเบือนได้ซึ่งการลาดตระเวนก็มีหลายสาเหตุอาจจะเป็นการดูพื้นที่บ้างหรือลาดตระเวนตามชายฝั่งและแผนที่ที่กองทัพเรือวางเอาไว้ดังนั้นอย่าไปพูดเรื่องนี้จนกลายเป็นประเด็นอีกเนื่องจากการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของเกาะกูดนั้นเป็นเรื่องที่อ่อนไหวและอาจจะมีผลเสียต่อประเทศเหมือนการไปยุยงให้เกิดการต่อสู้กันหรือใช้ความรุนแรงต่อกันจึงเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะไม่ควรทั้งนี้ขอให้ฟังตามข้อเท็จจริงและขออย่าใส่ใจกับข่าวลือข่าวปล่อยมากนักซึ่งทางด้านของผู้สื่อข่าวค่ะก็ได้ถามต่อว่าส่วนการเปลี่ยนพื้นที่การฝึกเนี่ยเพื่อหลีกเลี่ยงการเข้าใจผิดระหว่างสองประเทศใช่หรือไม่นายภูมิธรรมก็กล่าวว่าไม่มีอะไรที่จะป้องกันเพราะว่ากองทัพเรือดำเนินการตามปกติมีแต่ภายในประเทศมีแต่ภายในประเทศเราเท่านั้นที่มากระตุ้นกันเอง ซึ่งเนื่องจากที่กล่าวมาของนายภูมิธรรมเนี่ยค่ะก็ค่อนข้างที่จะไม่ตรงกันเลยกับกองทัพเรือที่ได้ออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้นะคะเหมือนว่าไม่ได้นัดแนะพูดคุยในคำตอบกันหรือยังไงอันนี้ไม่ทราบได้นะคะเพราะว่าถ้าหากย้อนไปค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยพลเรือเอกภาสุกรีวิไลลักษณ์โฆษกกองทัพเรือเนี่ยแถลงบกทบว่ากองทัพเรือโดยหน่วยต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งหน่วยปฏิบัติการเกาะกูดและทัพเรือภาคหนึ่งจะทำการฝึกทางเรือประจำปีในวันที่ สิบถึงสิบสอง ธันวาคม หกเจ็ด โดยยืนยันว่าไม่ใช่เป็นการแสดงสัญลักษณ์ใดเพราะว่าฝึกทุกปีแล้วก็เป็นกำลังที่มีอยู่บนเกาะกูดและทัพเรือภาคหนึ่งที่ดูแลพื้นที่ทางทะเลอยู่แล้วแต่อยู่ๆต่อมาอีกแค่สามวันค่ะ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกเจ็ด ก็มีรายงานข่าวจากทรนะคะแจ้งว่าพลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ผบทรค่ะสั่งยกเลิกแล้วก็ให้ปรับแผนการฝึกใหม่จากการฝึกกำลังรบทางเรือในทะเลรอบเกาะกูดจังหวัดตราดและการป้องกันฝั่งของเกาะกูดมาเป็นการฝึกดูแลป้องกันแท่นขุดเจาะก๊าซธรรมชาติในพื้นที่อ่าวไทยแทนคาดหวั่นจะกระทบความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาหลังถูกจับตามองว่าการฝึกนั้นเป็นการยั่วยุกัมพูชาที่อาจจะส่งผลให้บรรยากาศตึงเครียดทั้งๆที่ทรจะทำการฝึกที่เกาะกูดและทะเลโดยรอบในช่วงเดือนพฤศจิกายนของทุกปีอันนี้ก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะว่าแผนที่เดิมที่วางไว้อะก็คือบริเวณโดยรอบเกาะกูดค่ะที่ฝึกกันต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีนะไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนผ่านหมุนเวียนตามรอบแบบที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เปิดเผยผ่านสื่อแต่อย่างใดแล้วที่นายภูมิธรรมเนี่ยบอกว่าไม่เกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงการเข้าใจผิดระหว่างสองประเทศก็แสดงว่าอันนี้ไม่เป็นความจริงตามที่นายภูมิธรรมพูดเพราะว่ากองทัพเรือก็เปิดเผยชัดเจนค่ะว่าที่ต้องย้ายสถานที่ฝึกก็เพราะว่าเกรงว่ามันจะเป็นการยั่วยุยิ่งเป็นแบบนี้ก็ยิ่งทำให้น่าสงสัยค่ะคุณผู้ชมว่านายภูมิธรรมกับกองทัพเรือเนี่ยใครกันแน่ที่กำลังโกหกงานนี้และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ